เจ้าเชื่อเรื่องพญานาคบ่ นั่น นั่นมัน มันตัวอะไร สีชมพูชมพูว่ายไปว่ายมา ปลาก็ไม่ใช่ ไส้เดือนก็ไม่เชิง มันคือตัวอะไรกันเนี่ย แต่เดี๋ยวก่อนนะ จะเสียเวลาทายทำไม ก็หน้าปกคลิปชื่อหนอนริบบิ้น มันขึ้นหลาซะขนาดนั้น หนอนริบบิ้น จัดมาสักหนึ่งบทเพลง
พี่อยากเป็นสไปเดอร์แมน
มันเป็นสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังและมากกว่า หนึ่งพัน สายพันธุ์ ทำให้เรารู้จักหนอนชนิดนี้ในชื่อหนอนริบบิ้น หรือ Ribbon Worm หรือ Lineuslongissimus หรือหนอนซอมบี้ โอ้ย ชื่อจะเยอะไปไหน แต่ถึงแม้จะเอาชื่อมาเรียงต่อกันให้ยาว ก็คงไม่เท่าความยาวของตัวพวกมันที่ยาวได้ถึง ห้าสิบ หกสิบ เมตร เทียบเท่ากับเอาความสูงของพี่จองและพี่คัลแลนต่อตัวกันถึง สามสิบสอง คนเฉียวแหละ เฮ้อ จะต่อตัวเพื่อ และเราก็พบเจอพวกเขาได้ตามซอกหินริมทะเล รากไม้ ใบไม้ในป่าชายเลน ช่วงที่น้ำทะเลลง ด้วยลักษณะลำตัวที่ปล้องสีชมพู เปลือกแดงเคลือบนิดๆ รูปร่างคล้ายหนอน ปลิง และไส้เดือน โดยมันมีวิวัฒนาการให้ตัวแบน ลีน เพื่อให้เหมาะสมกับการอยู่ในน้ำ ซึ่งด้านข้างลำตัวจะทำหน้าที่คล้ายๆคลีบ สำหรับว่ายน้ำด้วยท่วงท่าเวฟ แถมยังมีอวัยวะภายในเป็นระบบที่เรียบง่าย ตั้งแต่หายใจทางผิวหนัง มีปากอยู่ใกล้ๆกับสมอง มีระบบไหลเวียนโลหิตที่ทำงานด้วยการหดตัวของกล้ามเนื้อ มีลำไส้ที่จะคอยย่อยและกรองของเสียออกทางก้นนั่นเอง ส่วนเส้นยาวๆที่อยู่แกนกลางลำตัว คืออาวุธลับที่หนอนริบบิ้นไว้ใช้ในการล่า ชื่อว่า Proboscis ซึ่งถ้ายังไม่ได้ใช้งาน มันก็ถูกเก็บรักษาไว้ในร่างกายเป็นอย่างดี เมื่ออยู่ในธรรมชาติที่มีภัยอันตรายหรือนักล่ามาทำร้าย ก็จะปลดล็อก skill สลัดตัวแยกร่าง และพัฒนาอวัยวะทดแทนส่วนที่เสียหาย เพื่อดำรงชีวิตต่อไปได้ เป็นที่มาของฉายาหนอนซอมบี้ แค่ตัวขาดแยกร่างออกมาอย่างเดียวมันก็เบสิก สิ่งมีชีวิตสายพันธุ์หนอนตัวไหนก็ทำได้ มีงานวิจัยทดลองกับหนอนริบบิ้นจำนวน ยี่สิบสอง สายพันธุ์ พบว่าหนอนริบบิ้นหัวขาดแต่ก็งอกหัวออกมาใหม่ได้ และถึงแม้ส่วนที่ถูกทำลายไปจะเป็นส่วนของสมอง นักวิทยาศาสตร์กลับพบว่ามีหนอนริบบิ้น ห้า สายพันธุ์ที่จะงอกสมองออกมาใช้งานใหม่ได้ด้วย ไฮไลท์ของหนอนริบบิ้นที่รอคอยมาถึงแล้ว อย่างที่รู้กันว่าเมื่อหนอนริบบิ้นตกอยู่ในภาวะอันตราย หรือพบเจอกับสัตว์น้ำขนาดเล็กที่จะนำมาเป็นอาหาร ก็จะแสดงสัญชาตญาณ Spider Sense ออกมาให้เราเห็น คือการพ่นใยที่ชื่อ Proboscis ไอ้เจ้าวงสีขาวที่ออกมาจากปากของหนอนริบบิ้น มันก็มีเอฟเฟกต์คือลักษณะความเหนียว ยืด แผ่แตกแขนงเป็นเหมือนกับแหที่ใหญ่กว่าตัวมันถึง สามสิบ เท่า และในบางสายพันธุ์ก็มีพิษคล้ายปลาปักเป้าด้วยนะรู้ป่ะ เพื่อใช้ดักจับสัตว์น้ำตัวเล็กๆ สัตว์ตัวนั้นก็จะติดสตัน ตัวชา หมดเรี่ยวหมดแรง กลายเป็นอาหารอันโอชะ และ Proboscis หรือวงสีขาวก็ถือเป็นอวัยวะส่วนหนึ่งในร่างกายของหนอนริบบิ้น เราจึงจะเห็นว่างวงของมันสามารถแผ่ขยายไปทั่วทิศทาง โดยที่ไม่มีรูปแบบตายตัว ในขณะเดียวกันมันก็สามารถดึงงวงกลับมาเก็บไว้ที่เดิมได้ แต่ในบางกรณีมันก็จะเลือกสลัดงวงทิ้ง จากข้อสังเกตของชาวประมงที่เพาะเลี้ยงหนอนริบบิ้น เขาบอกไว้ว่าถ้าหนอนริบบิ้นที่อยู่ในน้ำพ่นใยเพื่อล่าสัตว์มาเป็นอาหาร พวกมันมักจะดึงงวงกลับพร้อมกับนำอาหารเข้าปาก แต่ถ้าเราจับมันขึ้นบนบกและทำให้มันรู้สึกถึงอันตราย หลังจากที่มันพ่นใยมันมักจะสลัดงวงทิ้งเพื่อหนีเอาตัวรอด เรียกได้ว่าเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีค่าพลังความฉลาดและสัญชาตญาณในการเอาตัวรอดสูงจริงๆ แหมเก่งจริงเลยนะตัวแค่นี้ ปัจจุบันชาวประมงใช้หนอนริบบิ้นเป็นเหยื่อตกปลาทะเลโดยใช้ประโยชน์แค่ลักษณะรูปร่างและสีแดงที่ดึงดูดให้ปลามาติดเบ็ด แต่ถ้ามนุษย์ลองถอดรหัสดีๆและศึกษาค่าพลังที่อยู่ในการพ่นใยของเจ้าหนอนริบบิ้นนี้เราอาจจะพบไอเดียต่อยอดนวัตกรรมเยอะแยะเต็มไปหมด ทั้งเรื่องการแผ่พ่นใยที่สามารถยืดออกและหดได้อย่างกับแขนลูฟี่ เราอาจจะประดิษฐ์แขนหยิบสิ่งของที่สามารถหยิบของหลายๆชิ้นได้ในครั้งเดียว และด้วยเส้นใยที่มีลักษณะเป็นเหมือนเมือกเหนียวยึดติดพื้นผิวได้เป็นอย่างดี ในอนาคตอาจจะต้องประยุกต์ใช้แผงที่กั้นไหล่ทางที่สามารถพ่นใยยึดติดรถที่กำลังเสียหลักให้คนหยุดสนิทอยู่กับที่เพื่อป้องกันอุบัติเหตุรุนแรงที่จะเกิดขึ้นก็เป็นได้ หรือถ้าหากไมล์มอราเลสได้ดูคลิปนี้แล้วสนใจอยากได้ใยที่พ่นแล้วดึงกลับมาใช้ต่อได้ แถมไม่เหมือนสไปเดอร์แมนคนไหนก็คอมเมนต์ติดต่อมาด้านล่างนี้ได้เลย ยังมีความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตใน Nature ที่รอให้มาเจอที่นี่อีกเป็นล้าน กดไลค์ กด Subscribe และคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้สิ่งมีชีวิตชาว BESTEAM กันด้วยนะ